สวัสดีครับนี่อู่สาโรจน์นะครับดามกระบะเคาะพ่นสีนะครับอันนี้คือรถเดิมๆของลูกค้านะครับ สองพันยี่สิบ แคป ที่ไม่ได้ดามแล้วก็เอาไปบรรทุก ส่วนมากตัวแคปเนี่ยมันจะหนักพอสมควรนะครับเพราะว่าตัวแคปเนี่ยมันจะกดหัวอันนี้ผมให้ดูตัวอย่างรถลูกค้าที่เอาไปบรรทุกไม่ดามนะครับหัวจะแตกแล้วก็หัวฉีกแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ดูไปเรื่อยๆจนถึงตัวฝาท้ายนะครับไอตัวฝาท้ายเนี่ยมันจะมีวิธีการทำอยู่นะครับอันนี้เราทำให้ลูกค้าด้วยนะครับก็คือ ฝาท้ายเนี่ยถ้าไม่ทำเนี่ยเห็นไหมครับจะเป็นแบบนี้ อันนี้มันคืออยู่ขึ้นว่าเทคนิคของแต่ละ คนนะครับว่าจะทำยังไงนะครับแต่ว่าอูสาโรจน์เนี่ยทำให้กับพร้อมดามกระบะเลยนะครับเห็นไหมหัวจะฉีกแบบนี้ เวลาเราใส่เหล็กคัดท้ายเนี่ยแบบนี้ถ้าเกิดเราจะฝังน็อตอย่างเดียวเนี่ยมันจะดึงตัวกระบะนี้ขึ้นไปด้วยนะครับ ดามกระบะเนี่ยเพื่อความแข็งแรงนะครับแล้วลูกค้าเนี่ย ไม่ได้ดามนะครับแล้วเอาไปบรรทุกเนี่ยจะหัวแตกแบบนี้เลย แล้วก็หัวจะฉีกแบบนี้นะครับตัวแคปเนี่ยค่อนข้างหนักมันจะกดหัวอันนี้คือเดิมๆที่ยังไม่ได้ดามนะครับแล้วเอาไปบรรทุก มาดามที่อู่สาโรจน์นะครับจะอัปเดตก็คือจะถ่ายทุกๆขั้นตอนนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นแตกตรงไหนของลูกค้าเนี่ย ลูกค้าเนี่ยจะเห็นหมดเลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการยกกระบะว่ายกแบบไหนนะครับจะไม่ได้คว่ำกระบะแล้วก็ไปนั่งเชื่อมข้างบนนะครับก็คือจะใช้ลอก ดึงตัวกระบะขึ้นนะครับขั้นตอนนี้ก็จะถ่ายให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ คือถ้าสมมติว่าลูกค้ามาเองเนี่ย มาถ่ายขั้นตอนการทำของอู่เนี่ยก็คือไม่เป็นไรครับแต่ว่าอู่เนี่ยจะไม่ได้ถ่ายสูตร หรือว่าวิธีการทำต่างๆให้ลูกค้าดูนะครับก็คือจะถ่ายแค่ แตกแล้วก็ต้องการทำส่วนไหนนะครับก็คือลูกค้าแจ้งมาเรียกว่า ต้องการตามที่ลูกค้าตามงบนะครับ ลูกค้าจะเป็นคนโพสต์เองนะครับโพสต์เองเนี่ยหมายถึงว่าลูกค้าเนี่ยมาถ่ายโพสต์สามารถโพสต์เองได้แต่ว่าถ้าทางอู่เนี่ยก็คือจะไม่โพสต์สูตรโพสต์อะไรให้ ให้ให้เอาไปโพสต์อย่างนี้นะครับหมายถึงว่าถ้าเกิดลูกค้าถ่ายเองโพสต์เองเนี่ยไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเกิดอู่เนี่ยจะไม่มีการถ่าย ถ่ายสูตรทำหรือว่าถ่ายวิธีการเสาอะไรให้ดูเนี่ยก็คือลูกค้าต้องมาดูเองนะครับแล้วก็ที่เนี่ยจะเป็นตัว L นะครับจะไม่ใช่เป็นตัว U แบบวางยาวแบบนี้นะครับจะเป็นตัว L นะครับคือครบหมดเลยทั้งคานล่างทั้งด้านบนนะครับลูกค้าเนี่ยสามารถเข้ามาดูที่อู่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายขั้นตอนในการยกให้ดูด้วยนะครับว่ายกแบบไหนแล้วก็เชื่อมแบบไหนนะครับ นี่ดามกระบะเสร็จเรียบร้อยนะครับรอทำสีเดี๋ยวเรื่องของการบรรทุกเนี่ยเราก็จะมาถามลูกค้านะครับหลังจากที่ดามแล้วเนี่ย กับไม่ดามเนี่ยรู้สึกยังไงต่างกันยังไงนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย ส่วนเรื่องราคาหรือว่าการเดินทางเนี่ย จะส่งไลน์นะครับจะมีไลน์ให้ลูกค้า ก็คือส่งพิกัดให้ลูกค้านะครับว่าอยู่ที่ไหนบางคนก็มาไม่ถูกนะครับ ก็ลองเข้ามาคุยที่อู่ได้นะครับ แล้วก็ที่นี่เจ๋งยังไงดียังไงนะครับในการดามกระบะเห็นไหมครับอันนี้คือด้านของฝั่งสีเนี่ยจะไม่มีที่จอดอยู่แล้วคือเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งที่ ดามนะครับอันนี้เป็นฝั่งข้อทำสี เนี่ยดูนะครับเห็นไหม นี่คือลูกค้ารอดามกระบะนะครับ คือไม่มีที่จอดแล้วก็ไม่พอที่จอดจริงๆนะครับบางทีไม่อยากให้ลูกค้าทิ้งรถเอาไว้นะครับ นี่ รอดามอยู่ที่หน้าอู่นะครับ คืองานเยอะมากแน่นมากนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจที่จะดามกระบะนะครับ ก็จะทิ้ง ไลน์ไปให้นะครับใต้คลิปนี้นะครับก็คือไลน์ของเจ๊นะครับเพื่อติดต่อแล้วก็ถามราคาว่าลูกค้ามีงบเท่าไหร่ต้องการทำตรงไหนนะครับเราให้คำแนะนำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ การดามนะครับก็คือผมจะทิ้งใต้คลิปนี้นะครับว่า ต้อง เดินทางมายังไงแล้วก็งบเท่าไหร่ถ้าเกิดคุยเอาอ่ะมันก็ยังไม่ชัวร์เหมือนเอารถมาดูตีราคาที่อู่นะครับ นี่นะครับโหเยอะจริงๆแน่นมากครับงานดาม
มา บอกเขาเขาไม่เคยฟังข่าวเข้าเลยวันนี้ห้องมาคันคันเดียว บอกว่ามาคันเดียวไอ้พวกเขาไม่ค่อยเดียว